โอ้
เอามา
กว่าจะได้แบงค์ร้อยนี่ยากเหมือนกันนะ
ให้ ได้ขนมหรือเปล่า
เฮ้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 
ใช่เอาไปเลยได้แล้ว
เย้
อันนี้ก็ไม่เอาอะไรขนมก็นะ
อ่ะ
อันแรกไม่มีใครได้เลยอะ
ขนมหรือสอง
ยังหนูมิวกับหอม
เลย
หรือสองถุงขนม
ได้อะไรอ่ะ
แบงค์ร้อยเลยเหรอ
ฮะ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 
20
ทับเส้น
เอาเล่นเส้นอยู่
ยัง
อ้าวเอาไปเลย
20
ได้คือ
ได้ตังค์อ่ะเอาไปเอาสตางค์ได้สตางค์เอาไปเลย
โอ้ โห อะไร
เอาใจไหนชอบอ่ะ
โอ้ ย
ได้ตังค์แล้วเว้ยเอา
โอ้
ทำสู้สู้ทำเบาๆทำเบาๆเอาไปทาง
ถึงหน้าทำไม
ค่อยๆนะเบาๆนะจะได้หนุ่มละเบาๆเบาๆ
อุ้ยโคตรโชคดีเลยอะขอจับมือหน่อย
ได้แล้วได้มันนะ
ไม่อยากจับ
ยัง
ได้ส้มเปล่า
เบา
ยังไม่ถือ
ลูกเอาไง
เบาไป
ขวดมันได้ข้อหนุ่ม
ยังไม่มีใครเก่ง
เองให้แล้วอย่างนี้แล้วนะ อ่ะ
อย่าได้บอลเอ้าโอ้โหแบงค์ร้อยเลยเหรอพี่
ติดอะไรไม่
ทับเส้นหรือเปล่าขอให้ทับเส้นขอให้ทับเส้นจริง
ครับเส้น
<laughs> จับเส้นไหม
ทับ
ยังไงวะ
มันจะได้แบงค์ร้อยไปอย่างนี้ง่ายไม่ได้เลย
ก็มันทับป่ะ
ถือว่าทับอยู่เนาะไม่เนาะ อ่ะยังไม่ได้มันทับเส้นอยู่อ่ะ
เฮ้
เกือบให้แบงค์ร้อยแล้วอะ
เกือบแล้ว
ไอ้นั่นนี่หมกกิน
เออ
มันเบาเกินไปอ่ะ
ว่างเปล่า
จบแบงค์ร้อย
เอาแบงค์ร้อยให้ได้สิค่อยๆดิแรงไปอ่ะ อ่ะ
ไม่ได้แบงค์ร้อยก็ได้ขนม
จะเอาแบงค์ร้อยให้ได้
ลูกเอาขนมไป
ไม่ต้องเอาแรงเกินไป
แบงค์ร้อย ไม่งั้นจะไม่ได้อะไรเลย
ต้องอดทน ไม่ใช่
มันออกแล้ว
ให้มันโชนไม้ค่อยๆกิ้งมาก็ได้เหรอ
ลูกก็ทำแบบนั้นน่ะ
เออ โยนไปทางไม้แล้วก็ให้มันค่อยๆกิ้งมา
อ๋อ มันก็ได้เหรอ
เฮ้ยอปัตชเยอปติเทเทนะอปัต
ขนม อย่าเพิ่งออก
ได้แต่ขนม
ขนม
ทับเส้นหรือเปล่า
ทับเส้นอยู่ป่ะลูก
ทับเส้นอยู่ลูก
เอาให้เบาก่อน
ได้ไหม ยังไม่ได้ลูกยังไม่ได้
ทับเส้นอยู่เมื่อกี้นี่
มีแค่นี้เองอ่ะ ของพี่ชายมันยังอันนี้เลย
ของพี่ชายก็ทับ
เออเร็วเร็ว
นะ
เส้นเหมือนกันเมื่อกี้
อย่าดิโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทับเส้นเละ
นั่นไง
ทับเส้น
ทับเส้นไป
พระเจ้า
เอาใหม่
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ให้กิ้งลองกิ้งของ สองข้างไหนกิ้งไปข้างน่ะ
โอ้มันยอดมากเลย
ทีแม่งเนี่ย
อปัจชัยอปติเฮเทนะอปัตถิยาอปัตติกึดกึดกึด
อุ้ยแต่มันก็ได้นะ
เกือบแล้วเนอะเกือบ
หรอ
อาตา
กิ่งไปดีๆไม่อันนั้นก็โดนเอาเนาะ
เฮ้ย
อย่าแรงเกินไปได้ไหมอ่ะ
ยังเก็บเลย
แรงมากก็เอาชนไม้ไงเอาไม้มาช่วยแล้วอ่ะ
วิ่งเบาๆสิวิ่งเบาๆลูก เรื่องก็ได้ตังค์
ไม่มีกำลังใจเลย
เนี่ยโน เออได้ละได้ละได้แล้วแน่นอน ได้แล้วแน่นอน
ไปอยู่
อ้าวอยู่ชอบ
จับเส้น
นึก
ดูมันก็ดีแล้วนะ
อารมณ์เสียกันแล้วเหรอ
มาจะเสียอารมณ์เสียโอ้
อารมณ์เสียสิ
ได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอน
ได้ละได้ละได้ละ
ได้แล้วได้กินแล้วเห็นไหม
ได้ขนม
นั่นไงเอา
ยัง
เอาไปเลยขนมได้แล้วจริงๆด้วย
เส้นอยู่วะพอตรงนั้นน่ะ
นะ
ไหน
จับเส้นอยู่เรียนแถวกันดีๆนะเดี๋ยวหลงกันอีก
โอ้ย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 
โอเค คำพูดกูนี่หมันๆนะ
อ่ะเอาไหม
อ่ะ
หอม
กินน้ำดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
เหนื่อย
<laughs>
โอ้จริงกินน้ำดีกว่า
จุก
เกือบไปแล้ว
เออแบบนี้แหละได้แน่นอน
มีโอกาสได้นี่
ได้แน่นอนได้แล้ว
โอ้ได้บางร้อยแล้ว
จับเส้น
ทับเส้น
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาหอมมาดิ
อ้าวตาใครอ่ะ
หอมบาวาลูก
ไม่รู้ช่างเถอะ
ตาแชมอ่อนแล้วก็ตาเออช่างมัน
ลูกพร
ช่างมันก่อน
ไม่ได้แรงอยู่
แรงเกิน
ฮะ
วิ่งเบาๆนะที่ ต้องวิ่งไป
เอายาย
เร็ว
นี่อยู่ตรงหลัง
ตั้งใจกันหน่อย ลูกไม่ต้องกิ้งมาทางนี้ถ้ากิ้งมาทางนี้ยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าไม้นี่พ่อการไว้เฉยๆ
โดนเส้น โดนเส้นอยู่
ลูกต้องกิ้งมาเนี่ย ไม้ฝั่งเพ
กิ้งมาทางนี้เอากิ้งมาทางนี้
มันจะมีโอกาสได้เยอะนะ เออนี่แหละ แบบนี้ถูกต้องแล้วได้แล้วนะได้แล้ว
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะเอาใหม่
บาวไป
พยายามหอม
อุ้ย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 
โอ้ยเอาแบงค์ร้อยให้ได้หอม เอาไม่ได้อะ
เออเอาอย่างนี้ด้วยไหม ถ้าใครเข้าในนี้เอาใหม่เปลี่ยนใหม่เกมเลยถ้าใครเข้าตกอยู่ในนี้ต่อไปเนี่ย เอาไปเลยขนม
ไม่เอาพ่อมันง่าย
ได้
เอาไปเลยง่ายก็ช่างมัน
ไปหนีหอม
อ่ะก็ได้
สงสารแล้วอ่ะ
แล้วแต่นะ
เอาเลย
งานงอนแล้ว
ถ้าตกในนี้ก็ได้ อยู่ตรงเส้นก็ได้ เออเอาไปเลยขนมอ่ะ
เกินอ่ะ
เออ
คิวใครทำ ลูกบอกว่าง่ายอาทำเลยใครตกตรงนี้ก็เอาไปเลย นั่นไง ง่ายของจริง ทับอยู่ตรงซ่อมก็ได้เอาสองอย่างเลย อ้าวได้ละเอาไปได้แล้ว ได้3ถุงแล้วเหรอได้3ห่อแล้วเอาไปเลย ตัง <laughs> ค์ก็ได้มาแล้วอ่ะ ครั้ง200เนี่ยใครจะเอา อ่ะฮะ อ่ะเอาเลย อ่ะ <laughs> เอาได้แล้วนั่นน่ะ เอาไปเลย เหลือ100เดียว อ่ะ ฮะ หมดแล้วใครได้เอาไปเลย เอ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว